แล้วฉันต้องกระโดดรั้วตลอดเวลาเลยวันนี้เวลาจะเข้าบ้านคิวยะเนี่ยชึบโอ้ยเอ้ยทำไมบ้านเรามันเชื่อมกันมันไกลกันขนาดนี้วะเนี่ยเอาจริงมันไปทางนั้นก็ได้แหละแต่มันต้องเดินอ้อมไกลเลยถ้าไม่กระโดดข้ามรั้วเนี่ย คิวยะเพื่อน
เฮ้ยใครบ่นแล้ววะมันได้ยินเสียงใครบ่น
ชึบ อยู่ไหนวะบ้านอยู่ไหนวะลืมแล้วเอาบ้านหลังนี้โอเคหวัดดีจ้าเปิดตัวหน่อย
ใคร ไม่เปิดบอกรหัสลับมา
จะเปิดไหม โอ้ยเสียงเหมือนหมาโดนรถเหยียบเลยเพื่อนนี่
ว่าไงไม่ได้
ฉันมีของมาอวดเว้ยดูเดี๋ยวนี้เขาฮิต
อะไร
ฉันไปร้านเมื่อกี้ร้านขายเกมมาใช่ปะร้านขายของเล่นเขาบอกว่าช่วงนี้เด็กฮิตเนี่ยแบบพวกเอเลี่ยนอะไรแบบนี้มากเลยเว้ย
อ่ะ เอเลี่ยนที่แบบอยู่ในเบนเทนปะ
ไม่ใช่นะมันเก่าเกินเพื่อนสมัยนี้ดินอกจาก R.E.P.O ว่า
โอ้โห
R.E.P.O อ่ะที่มันร้อง I love I love her เคยได้ยินปะ
รีโปกระ ไม่เคย
มันคือเกมเกมหนึ่งที่ตัวละครที่มันเป็นหุ่นยนต์เนี่ยมันคอยเก็บพวกอนุไอ้นี่ไปขายแล้วทุกๆครั้งที่มันเก็บเนี่ยบ้านหลังนั้นจะมีพวกผีอะไรมาเดินเล่นด้วย
อ่าไม่เข้าใจ
ใช่แล้วเขาจะไปมีตรงที่ไอ้หุ่นเนี่ยมันเล่นกับเพื่อนได้แล้วมันสนุกแล้วก็มันเป็นคล้ายๆหุ่น Android ด้วย Android คือไอ้ที่มันเป็นโลโก้อะอะไรเงี้ย
อ่ะ อ๋อเอออ่าเข้าใจ
ฉันก็เลยซื้อมาฉันก็ซื้อตุ๊กตามาเอามาให้เฉยไม่มีอะไรอันนี้แล้วก็ปืนเอเลี่ยนเพื่อนดูดิ
เอาแล้ว ไอ้ตุ๊กตานี่เกี่ยวอะไรไอ้รีโปรีเปอร์
อ๋อไม่เกี่ยวฉันเอามาไว้งั้นอ่ะมันคือตุ๊กตาเฟรดดี้อ่ะอันนี้เริ่มนายเห็นนี่ปะ
โอเค
ฉันไปซื้อแผ่นซีดีมาด้วยเขาบอกว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับมันเป็นกับคลิป R.E.P.O อะไรประมาณนี้แหละน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอ่ะ
เอ้ยไหนไหนไหนขอดูหน่อยดิ
มันเป็นคลิป R.E.P.O น่ากลัวน่ากลัวฉันเลยจะให้นายดูมางั้นใส่เลยกันนะเอานายใส่ดิฉันใส่ไม่เป็นนะแผ่นซีดีบ้านนายมันเก่าเกินอ่ะเพื่อน
โอ้ย มันต้องแบบมันต้องยัดนิดนึงฮึบฮึบฮึบฮับฮ่า
โอ้โหต้องนอนอย่างนั้นเลยเหรอ
แน่นอนครับผม
โอ้โหขนาดนั้นเลยโอเคงั้นมาดูเลย
ครับ Official
โอเคมาแล้วเพื่อนนี่มาแล้วมาแล้วตอนนี้มันกำลังออกจากที่ที่หนึ่งเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย
อันนี้มันคือมอนใน map ป่ะอุ้ยวิ่งวิ่งหลบวิ่งหลบโอ้ยโคตรน่ากลัวเลยเพื่อนฟันมันหล่อๆป้าปากกันยาวด้วยมีแค่หัวเนี่ยอุ้ยน่ากลัวจัดเลย
ใช่ไหม โอ้ ใช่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 นายพูดถึงมาแหละ
ไอ้นี่แหละ โอเคฉันว่าเรา ดูพอแค่นี้ว่ะมันเยอะเกินอ่ะมันจะไม่จบเลยเพื่อนมันนานด้วยมันมีหลายอย่างเลยมันมีหลายด่านมีหลาย
ถึงจริงอะ
map มีหลายอีเวนต์ให้เลือกเต็มไปหมดเลยฉันบอกเลย มันค่อนข้างเยอะเกินไป หน้าหมีว่าทำไมเนี่ยตกใจ
เอ้าชาวาวตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อเหรอตกใจนั่นแหละมันมีหลายแบบเลยเพื่อนแต่ว่าจอนายนี่มันแปลกว่าทำไมมันเป็นแนวตั้งวะมันไม่เป็นแนวนอนอ่ะมันไม่ขยายอ่ะ
เอ้า แต่เราก็ตั้งให้ดูได้นะ
เอ้ยคอมนายนี่มันกรากจังเลยอ่ะโอเคไป ฉันหลับนอนดีกว่าวันนี้นอนบ้านนายแล้วกันนะ
เค
เฮ้ยแต่ R.E.P.O ที่ดูมานะชอบสีไหน
ฉันชอบสีดำ
ดำฉันชอบสีเขียวเพราะว่าสีเขียวมันคือ Android เว้ยมันฮาดีมันฮาดีเว้ย Android อ่ะไปเว้ยนอนเว้ยนอนเว้ย
เอ้า ไอ้เท่ๆก็ต้องเล่นเท่ๆดิวะ
ราตรีสวัสดิ์หนุ่ม เฮ้ยตกใจเสียงอะไรว่าระเบิด เฮ้ยฟ้าผ่าเหรอเกียตื่นเพื่อน
อืม
ฝนก็ไม่ตกนี่ว่าอะไรระเบิดว่ามีหรือว่าเสียงปืนว่ามีคนยิงกันหรือเปล่าวะหน้าบ้านเราเนี่ยไปดูไปเพื่อน
อ๋อ ไม่มีมั้ง
ฉันได้เสียงด้วยเมื่อกี้ดังตู้มเลยอ่ะไม่ได้ยินเหรอวะหูนายทำด้วยอะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
นี่เต็มหูสองข้างเฮ้ยเฮียตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
เดี๋ยวหน้ามันคุณนะเว้ยนี่มันตัวที่มันอยู่ใน
แซมมี่
R.E.P.O ปะวะเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ย
มันยิงเลเซอร์มา แต่ว่ามันยิงบ้านเราไม่เข้า
ทำไงดีแซมมี่
โอ้ยไม่ยิงไม่เข้าก็เชียร์แล้วเกียร์ออกกันดีวะเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อเกียร์ฉัน
แย่แล้ว
โดนยิง
นายโดนยิงเหรอ แซมมี่
อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยเชือบโอ้ยโอ้ยเจ็บตัวว่ะช้ำในมากเลยเหมือนโดนยิงมาดิว่ะ เฮ้ยเกียร์อยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนอุ้ยเกียร์ ไอ้นม
ใครนี่
ทางนี้บนหัวข้างหลังเนี่ย
อย่าครับอย่าครับอย่าอะไรอย่าผมรู้ครับอย่าทำผมเลยครับ
อยู่ด้านนี้ด้านหลังเพื่อนบนหัวเนี่ยบนหัวอยู่นี่ฉันเอง
เอ้า แซมมี่นายไม่ตายเหรอ
เดี๋ยวมันจะไม่ ฉันยังไม่ตายเกียร์เดี๋ยว ฉันว่าข้างหน้าเนี่ย คุณกับเพื่อนใช่ปะ ใช่ปะ
ใช่
ฉันว่านี่มันไอตัวที่มันจับเรามาเพราะว่าเพื่อนที่มันเอาเรามาเนี่ยแล้วเราอยู่ไหนวะเพื่อนทำไมมันดู
ใช่
ทุกอย่างมันดูใหญ่ไปหมดเลยอะพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยหรือว่า
รู้เหมือนกันเนาะเพื่อน
เราโดนมนุษย์ต่างดาวจับมาปะเนี่ย
เออว่ะ
เป็นไปได้เพื่อนเป็นไปได้ มันกำลังทำอะไรอะมันกำลังเดินไปเดินมาทำไมวะ มันจับเรามามันก็ต้องรู้ดิเราอยู่ไหนวะงั้นโอเคงั้นเรา
มัน ทำเราหล่นกลางทางครับเปล่า
ไม่รู้เอาเป็นว่าเราหนีจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันกลับมาเพื่อนเราต้องคอยแอบดีนะตัวเราเล็กเว้ยแต่ทำไมมันมาที่นี่แล้วมันตัวมันใหญ่วะตอนแรกฉันเห็นตัวมันเท่าเราอยู่เลยนะเว้ยใช่ปะ
นั่นแหละนั่นแหละเลย
โอเคฮะเราขึ้นข้างบนได้โอเคมันเป็นชั้นหนังสืออะเพื่อนเราแอบบนนี้ได้นะเว้ยสมมติถ้ามันกลับมาโอเคปะ แล้วมันมีทองด้วยคืออะไรวะเนี่ยทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดเลยด้วยพวกกระถางต้นไม้ชั้นหนังสืออะไรเนี่ย
ได้ จ้า
อุ้ยนายไม่เจ็บหรอโอเคชื่อสไลด์ลงก่อนเลย
เจ็บ
โอเคมันหาเราอยู่ปะ ชึบ
มันน่าจะหาเราอยู่
เฮ้ย มันเสียงเหมือนเอเลี่ยนอะไรไม่รู้อะเสียงใหญ่ๆอะฉันก็ไม่ฟังไม่ออกว่ามันเสียงอะไร
ฉันไม่ฉันจะตามขึ้นมาฟุ๊บนี่
เฮ้ยได้ด้วยเหรอตรงนั้นอะ
ได้
ฉันจะไปไงอะชึบ
ก่อกำแพงชึบเอ้ย
โอเคสวย มันอยู่ไหน
เฮ้ย
โอเคมันกลับมาอุ้ยชึบหมอ
อย่าเบียดอย่าเบียด
รอเพื่อนระวัง โอเคมันกลับไปฝั่งนู้นมันกลับไปฝั่งนู้นโอเคเพื่อนไปชึบลงมาเพื่อนลงมาตรงนี้ลงมาฉันว่าไปข้างล่างน่าจะเร็วกว่าปะ
ไป
ไป
ใช่
เฮ้ยมันกลับมาปะเนี่ยมันกลับมาปะเนี่ย
ไป
มันไม่มีทางแบบไปตรงไปต่อเลยเหรอเฮ้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมาโอ้ยใช่ปะ
ใช่ เอา สมิเอาดิเอาดิเอาดิ
อย่าเบียดดิอย่าเบียดดิอย่าเบียดดิ
อย่าเบียดดิไปมุมนู้นดิไปมุมนู้น
แล้ว อุ้ยอะไรอ่ะเฮีย
อะไร อะไร
ตรงนี้มีทางตรง
แซมมี่นายไปไหนนายไปไหน
นี่มานี่มานี่
โอ้ย
ตรงนี้มีประตูเพื่อน
เอา
แต่เราไม่มีกุญแจอ่ะเราต้องหากุญแจปะ
ใช่เราต้องเอากุญแจเราจะหาจากไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะนายรู้ปะล่ะ
โอ้ฉันก็มาพร้อมนายฉันจะรู้ได้ไงวะ
โอเค โอเคเพื่อนไปไปไป มองเดินล้อไปเดินล้อไปเดินไปดิ
ไป
เจเสียมันอยู่ซ้ายน้ำพี่เหรอวะ เราด้วยเพื่อน
ใช่ครับ
ชี้เสียอยู่หน้านายนี่ อย่าไปเลยว่ะอุ้ย เฮีย มันบินได้
ว้ายมันเห็นกูแต่ไม่เห็นกู
มันไม่เต็มมันไม่เห็นฉันเว้ย มันไม่เห็นนี่หว่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงเฮียโดนยิงเฮียโดนยิงชุบ
จะไม่นายตายแน่นายตายกูก็โดนยิงกูก็โดนยิง
ชุบ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยคืออะไรเนี่ยทางออกคืออะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ทางออกทางออก อ้า
ทางออกคืออะไรอ่ะเราไม่มีทองเพื่อนเราไม่มีที่ขุดด้วย เราต้องเอาทองมาใส่
อ้า
เราทำไงดีอะ
โอ้ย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  แต่พี่เราต้องหากุญแจ
เราไม่มีกุญแจเลยเหรอใช่แต่หายังไงอ่ะ
เราต้องหาที่อื่นเวลาในซ่อนกุญแจในซ่อนที่ไหนอะ
ใต้ชั้นหนังสือหรือไม่ก็ อะไรสักอย่างกระถางต้นไม้โอ้ยโอ้ย
ใน เรามาดูเราไปเช็คกระถางต้นไม้ดู
ต้นไหนล่ะเพื่อนมันมีเป็นแสนต้นเลยไอ้บ้าเอ้ย
เราไปเช็คดูจากอันหนึ่งดิฉันเช็คฝั่งนี้นายเช็คฝั่งนู้นยังไงดีว้าย
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ตรงนี้เหรอ
นายเช็คดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอเคได้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งฉันรอให้ฉันรอให้ไปเลย
เนียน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 
โอ้ย หลบหลบหลบ
โอเคฝั่งนี้ฝั่งนู้นไปถึงอะไรฝั่งนี้เหรอ มันขึ้นเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้พูดเหมือนง่ายขึ้นยังไงวะ มันต้องมีทางขึ้นสิวะมันต้องมีสักทางหนึ่งที่มันมากขึ้นได้ โอเคไม่ต้องละชั้นนี้แหละที่คือทางขึ้นชึบโอเค
โอ้ย
กระโดดกระโดดโอเค มันต้องมีกุญแจ สักที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ อาจจะเป็นใบไม้หรือไม่ก็
เร็วกว่านี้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 
หาอยู่เพื่อนหาอยู่ไหนวะเนี่ยไหนวะเจอแล้วใช่ไหมเนี่ย
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้แซมมี่
ขอใช้ดีเด้อขอใช้ดีเด้อ
help me help me
เจอแล้วเพื่อนน่าจะได้ว่าโซฟาไหนวะที่มันจะมีประตูลับโซฟาไหน
มันมีโซฟาเดียวมีโซฟาเดียว
โอ้ยแม่งเอ้ยชึบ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 
จุ๊บออกมาพัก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 
โอ้ยโอ้ยไปแล้วโว้ยชึบชึบชึบกระโดดกระโดด
ฉัน รอที่ทางออกฉันรอที่ทางออก
โอเคไปเพื่อนไปแล้วตรงไหนโซฟาไหนอันนี้เหรอ
แถวนี้นี่แล้วก็
โอเคสวยประตู
อ่าฮ่า
สวย โอ้โหเพื่อนหนังสือใหญ่กว่าเดิมอีก มันหนังสือใหญ่ใช่ไหมเลยเพื่อนฉันไม่เคยหนังสือใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ แต่ <coughs> เรากลับไม่ได้แล้วเพื่อนกลับไปก็เจอไปวิ่งเดินไปเถอะไปชึบ
นั่นน่ะดิ
ว่าหน้าคุณบอกว่าเพื่อน
โอ้
ไปแล้วเพื่อนวิ่งแล้วไปโดนปืนยิงเราอีกแล้วโอ้ยตัวนี้ไม่มีทาง
ไปไปไป สามีทางตันทางตันมาแล้ว
ชึบ กระโดดข้ามไปดิวะกระโดดข้ามไปเลยเพื่อนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ระวังมันเอาปืนเลเซอร์ยิงมันเอาปืนเลเซอร์ยิงไปแล้ว
ปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์
ใช่แล้วมันจะปืนเลเซอร์ยิงโอ้ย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 อุ้ยอุ้ยอย่างแม่นอย่างแม่นชั่วโมงเลยตัวนี้อย่างแม่นไปเลยเพื่อนหรือมันไม่ได้มีตัวเดียวป่ะใช่ป่ะ
ชุบ
ไอตัวนี้ไอตัวนี้แม่นกว่าอีกฉันบอกเลยไปแล้วเพื่อนโดนไปแล้วโอ้ยโอ้ย
ใช่ โอ้ยลงลงลง
อุ้ยโอเคเพื่อนตรงนี้มาที่มาเร็วเร็วทางนี้
ชุบชุบ
โอเคกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นทางนี้กระโดดขึ้นเร็วโอเคสวย
สามีเราจะรอดใช่ไหมเพื่อนเราจะรอดใช่ไหมวายมันทะลุมาแล้ว
คิดว่าน่าจะรอดนะเพื่อน โอ้ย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 ทำไมตัวมันยืดหยุ่นจังเลยอ่ะมันสามารถยืดได้หดได้ด้วยเพื่อน
เอเรีย น คนขี้โกงเลย
ไปเร็วโอ้ยที่นี่ทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดเลยว่ะแบบประมาณ10 เท่าอ่ะฉันไม่เคยเห็นชั้นหนังสือใหญ่ขนาดนี้ฉันยอมรับฉันสาบานจากชีวิตจะไม่เจออะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
หรือจริงแล้ว มันจะไม่ได้ใหญ่หรอกแค่เราตัวเล็กหรือเปล่า
เฮ้ยเออว่ะนายผู้มีเหตุผล ฉันว่าตัวขนาดไอเนี่ยไอเอเลี่ยนเขียวกับไอเนี่ยฉันว่าอาจจะเท่ากันแต่ว่าตัวเราเล็กไปปะ
เป็นไปได้โอ้โห
โอเคโอ้ยตัวมันยิงโคตรแม่นเลยขึ้นแล้วเพื่อนจะขึ้นแล้วฉันแอบก่อนหรือฉันแอบข้างบนดีกว่าแอบข้างบนดีกว่า
ขึ้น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 
ตอนนี้ฉันว่ามันเราเหมือนแมลงสาบหรือไม่ก็ยุงไม่ก็หนูอะไรอะ5126แค่ฉันเจอกระดาษอะไรก็ไม่รู้เพื่อน
ขนาดแล้ววะ
8234เออหวยปะวะไม่น่าใช่ มันน่าจะเป็นรหัส
เก็บก่อนเก็บก่อน
มันเห็นปะวะ
ไม่รู้
หวยปะวะ โอเคไม่เห็นโอเคฉันว่าก็เราก็เหมือนแมลงสาบหรืออะไรบางอย่างอะฉันว่ารหัสฉันได้รหัสมาเว้ยมันอาจจะเป็นรหัสใส่อะไรบางอย่างหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้ก็มีกล่องมาหนึ่งฉันลองขึ้นไปดูก่อนงั้นลองไปหาข้างหน้าดิไปหานี่อาจจะมีกล่องอาวุธก็ได้
ถามอะไรอยู่ ฉลาดอยู่เพื่อน ฉลาดอยู่เพื่อนไม่ต้องห่วง
นายกระซิบทำไมเนี่ยโอ้โหขี้กลัวดิว่ะแม่งเอ้ยไอ้ป๊อตฉันเอง
เอา กูไม่ได้ป๊อตกูแค่รักชีวิต
มันมาพยายามอยู่ข้างบนไปเพื่อนอยู่ข้างล่างมันเห็นง่ายเว้ยฉันลองดูสถานการณ์มาแล้วโอเคตรงนี้กล่องไม่มีอะไรตรงนี้มีใบหนึ่ง1 2 3 4โอ้โหรหัสโคตรง่ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันมาแล้ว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 
ชึบ มันนึกของกล่องเอาไว้มันนึกเอ้ยดิฉันเอาไปแล้วหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
โอ้ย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 
โอ้ย มันไม่มีกล่อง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 เจอกล่องเจอกล่องเจอกล่องข้างบนข้างบน
โอ้ยเจอ
ลบลบลบ
7223
เออนายเก็บไว้นายเก็บไว้อันนี้ฉันเอง
เฮ้ยเพื่อนเจ
ไม่มีแล้ว
อในกล่องไอ้ 7223มันมี
อะไร ไปดึง
pickaxe ด้วย
35 3512มีเพียงด้วยเหรอเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ใช่
อ๋อเอาไว้ขุดทองออกทางออกไงเพื่อนโอเคกล่องมันมีเพียบเลยแล้วรหัสอาจจะถูกวะเนี่ย
เออ ฉันก็ไม่รู้
โอเคแล้วอ๋อกล่องเปล่ากล่องเปล่าโอเคเดี๋ยวกล่องเปล่าเฮีย รอที่อย่ามานะเพื่อนฉันจะใส่รหัส
โอเคจะพยายามนะ
8 2 3 4โอ้โหเจ็บรอทีเพื่อนมันยิงฉันอยู่เนี่ยรอดยังไงของมันวะ
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่มาทางนี้ทางนี้
โอเค1 2 3 4ได้อันหนึ่งโอเคนี่ไม่ถูก9 3 1 2ไม่ถูกโอ้โหแต่ละอัน
เร็วกว่านี้เพื่อนเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
5 1 2 6ไม่ถูก3 3 3 3ไม่ถูก1 2 3 4เอาไปแล้ว3 5 1 2ไม่ถูกแค่รหัสนายคืออะไร
7223
7 2 2 3ไม่ถูกว่ะชิบหายแล้วเพื่อน
เอายังหาไม่เจออีกเหรอ
อันนี้ปะวะ เออยังหาไม่เจอหรือว่านี้หรือว่านี้ชิบหายแล้วเพื่อนไม่มีกล่องไหนเลยเราเดาไม่ถูก
เราเช็คไม่หมดเหรอ
ใช่เราได้เช็คหมดฉันพยายามเช็คข้างๆอยู่ไม่มีอุ้ยอันนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยเจอ
เลขอะไร เลข
5921
5921 5921โอเคโอเคไปหนึ่ง5921 5921
เฮ้ย เราคนนี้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 
5912เอ้ยไม่ใช่21เอ้ยถูกแล้วมาเร็ว
เฮ้ย โอ้ยยาฮูไป
สวยไปเพื่อนไปเว้ยอ๋อเขียวฉันมองแล้วไม่เห็นเลยเพื่อน
ทางนี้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 
อ๋ออยู่ซ้ายมือเหรอตกใจเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเรากลับมาทางเดิมวะเพื่อน เดี๋ยวไว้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 
นี่
เฮ้ยทำไมเรากลับมาทางเดิมวะอ๋อต้องเอาพีไปขุดทองป่ะเพื่อออกประตูป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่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 
โอเคเพื่อนอยู่ไหนอยู่ขวามือมันเอาหน้าชงแพงทำไมวะมันเบื่อป่ะเนี่ยโอเค เฮ้ยมันเห็นโอ้ไม่ได้ไปด่าเลย
ประเด็นแล้ว
ฉันจะขุดทองเองเพื่อนฉันจะขุดทองเองไอ้
โอเคโอเคโอเค
อย่าแล้วก็หลบหลบจูงเลยยืขุดไปขุดไปจูงไปขุดไปจูงไป
แล้วเราต้องขุดเท่าไหร่วะ
ไม่รู้แต่ฉันหมอบขุดอยู่ฉันก็หมอบขุดอยู่ฉันจะขุดไปเยอะจนกว่าไม่รู้ขุดเผื่อไว้เลยเพื่อนขุดเผื่อไว้เลยช่วยขุดช่วยขุดเร็วๆมันยิงรัวๆเลย
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ชึบ ขุดอยู่ขุดอยู่โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ยโอ้ยน่าจะเกลียดแล้วเพื่อนน่าจะเกลียดแล้วโอ้ยยาย
ฉันได้บานเดียว
อันเดียวโอ้ยขุดได้นานได้อันเดียวไปเพื่อนวิ่งก่อนเร็วเฮ้ย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องหาจัดโอ้โหนั่นมันอันเดียวอ่ะไม่น่าคุ้มอ่ะฉันลองขุดไปสัก20สัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
30ก้อนแล้วกันลองใส่ไปเยอะดูไม่รู้ใส่เท่าไหร่ชึบชึบชึบโอเคไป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 ขุดก่อนเลยขุดก่อนเลย
สามีมันยิงมันยิงกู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 
เฮียเราต้องเก็บไปได้ทั้งหมด 30อันเพื่อนอาจจะเหมือนในเกม
โอ้ยโอ้ย ตอนนี้แกละ
เหมือนในหนังที่เราดูก็ได้30อันฉันได้มาแล้ว24
ฉันไปสอง
มันดักฉันว่ามันดักฉันว่าฉันจะตายแล้วเพื่อนฉันจะตายแล้วฉันโดนยิงอยู่ ชึบวิ่งหมอบวิ่งหมอบวิ่งหมอบ
ฉันได้สี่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 
ชึบชึบชึบเท่าไหร่เท่าไหร่
7 7 7 7 8 8
โอเคเจอที่ประตูเพื่อนเจอที่ประตูเจอที่ประตูเจอที่ประตูไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
9 10 เจอที่ประตูเจอที่ประตู
เอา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 
มาแล้วโอ้ยโอ้ยฉันจะตายแล้วเพื่อนฉันจะตายแล้ว
เอามาเพื่อนเอาทองมาทองมาทองมา
โอ้ยสามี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 ฉันจะตายแล้วจะตายแล้วจะใกล้ตายแล้ว
เอาทองมาเอาทองมาเร็วเอาทองมาเร็ว
เอาทองเอาทองไปเอาทองไปว้ายเร็วเข้าเร็วนี้เร็วนี้
ชึบ 1 2 3ใส่แม่งไปเลยเรียบร้อยเฮ้ยประตูเปิดแล้วเพื่อนไปเร็ว
ไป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 
ยาย
วู
อ้าว้อุ้ย รอดปลอดภัยสบายดีอุ้ยฮะโอเคเราตกมาจากยานจริงด้วยเพื่อนอุ้ยเราอยู่ข้างบนมันไม่แค่บนยานอ่ะ
นี่ เราบ้านกูโอ้โห
โอ้โหเรือบ้านนายพังไปหมดเลยเพื่อนเอาไงดีวะเนี่ยเรียกนี่นะเรียกประกันได้ไหมเนี่ย
เอา เรียกประกันได้ไหมบ้านกูอะ
โอ้ประกันฉันว่าประกันก็ไม่น่ารับอ่ะเพื่อนไปเพื่อนบอกว่าอะไรตัวเอเลี่ยนจะต่างดาวยิงเหรอเขาไม่รับประกันหรอกเว้ย
โอ้ แล้วกูจะซ่อมบ้านยังไง
เขารู้ว่านายไปมีเรื่องกับเด็ก แบบเด็กช่างอะไรเงี้ยแล้วแบบเด็กช่างมาเอาระเบิดมาปาใส่บ้านนายอ่ะ
เอาแล้วกี้กูก็ไม่มีตังค์ซ่อมบ้านอะดิ
เอางี้เราไปนอนที่อื่นไปก่อนที่มันจะมาอีก
เอาแล้วบ้านกู
เดี๋ยว ใช่เสียง UFO ปะเฮ้ยมันตามมาเพื่อนมันตามมาเฮ้ย
โอ้นี่ สามี ช่วยด้วยอย่าทำแบบนี้อย่า
เฮ้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วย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 